ดีจ้าพแม่พี่นงสุกสุกคนมือนีกลับมาพรอกับสาวพุทธอีกแล้วเนาะมืออนีสาวพุทธพาทุกคนเดินทางเมื่อบา้านเอ้พายของสาวพุทธเนาะอยู่บันดังสวรรค์เสียงพายเนาะก่าสีเมื่อเหตุบุญหาแม่อของไอ้พายเนาะที่เพิ่งสูญเสียไปแล้วเนาะจะเหตุบุญหาเผิ่อเนาะว่าตอนเพิ่งเสียเพื่ออยู่ไทยเนาะอันนี้เราก็เดินทางแบบเป็นการเดินทางครั้งแรกเนาะ ไปคนเดียวแบบแบบคนเดียวอลีเนาะอันนี้ก็คือสาวผุดไปคนเดียวเนาะเดินทางไปคนเดียวตอนนี้เขากันสิไปแหวอยู่บ้านซีใครก่อนเนาะสิไปแหวหาอีเบก่อนเนาะอันนี้ก็คือเส้นทางที่ของเขาที่สาวผุดไปเนาะกรซิมีกกไม่อากาศกระบอกหอยหอนประเดานุนคนเนาะเพราะว่าไปตั้งแต่เศร้าๆเนาะ ไปหอดพุ่นกับบริโดนนะทุกคนถ้าชีรถซาเน่กับประมาณชั่วโม,มงหนึ่งก็หอดแล้วในสกุทธาสนามทายคลิปเละ ตอนนี้เฮากะหอดทางแหวนแล้วเนาะอันนี้ก็คือทางแหวนขบ้านสีขาวทุกคนสีขาไปเลยแลกการเขากะมาหอดอีเบะแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คืออีเบะเนาะเขจิมาขอบุญขอคุณน้ำเพิ่นนอนกคนเนาะให้เพิ่นผูกแค้นให้ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะเพิ่นก็อยากมาเนาะมาเวหาเพิ่นเนาะบันอาิตย์มาเพิ่นกะไล่ด้วยกนแล้ว เวียดสามสี่มือคุดิแล้วเ้ากระนั่งถ่ายเมซอ,อมถ่ายบุกแคนเนาะเลากระนั่งถ่าโอโลมกับเพินเนาะเพราะว่ากาขี้นหัวเพินเนาะไม่ขึ้นมาหาเพินจะโดนแลว้วนี่ค่ะมีโอกาสเนาะสิไปบ้านนางสวรรค์ก็เลยมาแวะบ้านสีไครก่อนเนาะเลากระสิลัดไปตลาดเมืองทางบ้านกลางเอามามาถึงใจเนาะเลากระสิลัดเมือทงา,าง,งาสีม่งไข่เอาสิลัดเมืองสีม่วง,งไข่นะทุกคน อันนี้ก็คือนางไถ่เบี้ยผูกแขนให้น้องเมื่อคนเดียวกะแบบโดดๆเนี่ยนาะทุกคนเนาะใคยังไม่ได้กินข้าวแต่เศร้าแหละทุกคนเลยเศร้าหุดกันเลยแบบหนาแบบซสิ้นี่นจังน้อยให้คนหิวข้าวแลนนี้เขาก็ให้เบี้ยผูกแขนให้เนาะแต้วไผผูกแขนก็ยังยาวอยู่เบี้ยกะบอกว่าแแบบแค่งก่อนแเนาะก็นั่งว่าวกันน้อทุกคนเนาะ สุดมหาการต่ละเถิดกับเปนมีอเลยทุกคนกินฮอดเนาะเพื่อนการให้ผู้ให้คุณผู้ขอต่อแขนเอาคนเพื่อนว่าผู้เท่าผู้แก่ผู้แขนให้ดีทุกคนเพื่อนให้พรเนาะไปหาไปขอพรน้ำเพิ่นเนาะสักผุดกลัผู้แขนแล้วแล้วแล้วสักผุดกลับบ้านจะผ่ายเลยเนาะอันนี้ก็คือผู้แขนนำเบ็ด บ้านอีเบกับบ้านเนื้อไ่กาม่ไกลกันหนกทนไกลๆหนึ่งขี่ลัดไปไกลเหงใกล้น่เนี่ยสะพุดกำลังไปน้องหลักไปน้องอันนี้ก็คือหลักไปเดินคนทางหลักไปบันดาสวรรค์หลักไปก่อนอีกาน้าเจ้าห้แดบ้านกลางก่อนเนาะอนนอนบ้านนะางสวรรค์อันนี้ก็คือทงไพทงหน้าของสวรรค์เถวนี้เนาะอุดมสมบูรณ์เหง เพราะว่าอยู่นี่นะพื่นมีบึงมีเขื่อนเนาะมีน้ำเซมันก็เลยแบบว่าบได้ขาดน้ำนะทุกคนมีน้ำใส่ตลอดปีตลอดไปเนาะโบคือบ้านเฮ้าน้ำก็บโมีน้ำเซกคาสิโนเซ่โมีน้ำอันนี้ก็คือบ่อนทสะพุดววา่ามันเป็นเขื่อนเป็นแบบที่เขาเจาดูดน้ำปล่อยน้ำลงไปเหตุไอ้ให้เหตุนานะทุกคนเนาะกับบญ่ได้ทุกคน มันเป็นบึงอะบึฮหัวสะพุดบึฮหัวขาเจะเอื้นวานเอเดต่สะพุดว่าบึงบึงใหญ่อันนี้ก็คือทงไฮทงนาที่เพิ่นเหตุวปอันนี้ก็คือบึงเนาะบึงที่เพิ่นปล่อยน้ำลงไปให้สะบ,บัดให้เห็หนนาบึงอันนี้ก็มีเรื่องเล่านะวังเตือนก่อนมดคนแร้วมีเด็กน้อยจมน้ำเสียชีวิตอนะ่ะ ต้องระมัดระวังเนาะปลาให้เด็กน้อยไปดิ่นน้ำแบบมีแต่เด็กน้อยบ่ได้นะมันมีผู้ใหญ่เบิงมันเอาันเทานทุกคนเนาะอันนี้ก็คือแบบเบิ่งคือใกล้แล้วทุกคนขี่ข่าวไม่เขื่อนเนี่ยแต่ขี่บังนรกน,นะทุกคนบริกใกล้เลยตอนนี้เข้ากะ หอดเพื่อนไอ้ไพ่นนเลยนะทุกคนเบิ่งคือคักแห้งเนาะพวกคนก็นมาซอยเวียงซอยงานกันเนาะอันนี้ก็คือพากันเกียเก่ยมเครื่องเกี่ยมของแล้วทุกคนงานอาจจะเป็นมืออื่นเนาะกสั่งเบียาม,มา,นานเนาะเนาะเบียนี่เบิร์ดลายล้างเลยทุกคนเลยเบียนี่เบิร์ดประมาณแปดเก้าสิบมั้งสักปะกกลือบานผักลายแห้งเนาะบริเบิดแต่ทอนี่เนาะสั่งมาใหม่อีกอันนี้ก็คือลำไยมาแตกเมืองกรุงเนาะกรุงเทพ เอากะนอนพักผ่อนกินลำไยไปก่อนเนาะทุกคนเนาะสาฝุดกะคออนุญาตกินลำไย,ยแล้วก็นอนพักผ่อนก็ได้ทุกคนเด้อบ๊ายบายไปก็เด้อ